ต่อแล้วครับต่อก็น้ำเริ่มไปน้ำ ยับแล้วครับ
นี่ เล่น เล่น
ครับผมมาเบิง ล้อนำแตกครับ เบิงครับเสื้อ นี่ครับ เหล็กมันขาดเลยนี่เบิงหูมันครับหู บูดมันนี่ เบิง ไม่ได้ถอยมันดังเกิด เกิด ผมเคงโซ่ ปรับแท็ก เคงอะไรกันแห่งย่านเคงอะไรแห่งย่าน เคงไปรอน้ำมันก็แล่นลบนะครับเคงไปรอน้ำมันก็แล่นลบ พี่จากศูนย์มันอยู่พี่เลยครับ ศูนย์กลางอยู่พี่มันหยับมาหอดพี่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งร้านครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน มันดังมาหลายมือแล้วครับดังมา 2-3 มือผมว่ามันดังอีหยังดังอีหยังตอนแรกนึกว่าได้ขอโซ่ นึกว่าแต่สเตอร์มันบ่นี่ บ่ครบเขียวมันนะ ได้มันดังอยู่ทั้งหน้าพี่มันอย่าห้อยเลื่อน โซ่แท็ก เลื่อนออกมาเรื่อยโซ่ไปแห่งย่านเลื่อนออกมาเรื่อยโซ่ไปแห่งย่าน บ้ามันเป็นหยังวะผมว่าเบิ่งเกียครับ เป็นเสื้อ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งของกันครับ ครับได้มาแล้วลูกใหม่ เจ้าอยู่ศูนย์101เลยครับ เทกันกลางคืนเลยครับตอนนี้ประมาณเที่ยงคืน แดดอ่อน เดี๋ยวมาต่อกันครับ ต้องใส่
เปิดเลย
แก๊สเผากันครับ
ครับเปิดแล้วครับ
ใส่แก๊สเผาให้มันขยายตัวกัน เผา
หน่อยว่าสลากเลยนี่
หัวสลัก
มันยังเอาเหล็กตัวนี้ตรง
บ่แม่นมันบ่แดงเลยมันแดงเลย
เล็กสองทางนะ
มันถือไฟหมดแบตด้วยสิบ่
เฮ็ดสองทาง
เออ
ตัวนี้เอาขาง
เออนะเผากัน
เอาตัวนี้ขามัน
เผา
ขยับแล้วก็เอาตัวนี้ตรง
มันทั่วๆนะ
มันตัวแล้วกูเผา เดี๋ยว
ฮะ
มันขอมันน่ะ
ค่อยๆก่อน กูยันมันแดงแล้วมันเป่าแล้วมัน
มันสิซอดนั่นเอง
สิละลาย
นะเออนั่น
ขอมันสอด
มันดังแป๊ะๆเลยเด้เดี๋ยวนี้
เออม
ลั่นละลั่นละลั่นัละ
นดันทุกอื่นอันอื่นน้ำนี่คอพวกนี้น้ำนี่ตัวนี้น้ำนี่ตัวใหญ่นี่ตัวนอก
ไงตัว
ตัวนี้เป่าอยู่บ่นี่
เอาเวิร์ดเนาะ
มันหอนมัน
เออ
เออ
ก็แน่ว่าเป่า กูก็เป่าแต่อันนั้นเนาะ นี่บ่สีใส่ตัวนี้กูดำ
เป่าอย่างไรคือว่าปากเป่า
ปากเป่าบ่ได้เด้
ลมแห้งมาสัก
ลมแห้ง
ลมแห้งก็ลดลมเลย
หอยปิดเลย
มันบ่มีเก็บมีหยังตัวน่ะ
บ่
เอาไปเรื่อยครับแล้วก็ยังมาต่อ น้ำไปน้ำ ยับแล้วครับ
เล่น เล่น
มือต่อเพียงกันเป็น3คนแล้ว
เอา
มือล้นกับพ่อมือล้น
ฝัง
บ่อยแกมันหงพ่วงไว้ว่านะ แกมันดี
มันรุดคอนั้นมามันก็มาเลยนะ
มาแล้วนะ
ไปแล้ว
เอามือจับไว้เอามือจับไว้
เรียบร้อยครับ เอามือดึงออกเอ้ย
โอเค
เรียบร้อยครับ มือล้นกับพ่อมือล้น
ไงคุณลูกข้า
ถ่ายแน่เวลาเห็นงานเนี่ยจะถ่ายจะยากกินเหล้าหลาย
เอา
ออกไปไหนกูจะมาเดาลงกันย้อนมึงเงาดีละ
เอาเนี่ยไอ้แจ็ค เอามานี่บ่มันมีตัวนี้กับพวกเครื่อง
เรียบร้อยแล้วครับ ไปไลฟ์ตัวแล้วครับ
บ่ไปแล้ว
ขอที่ถ่ายแล้ว
ออกแล้ว เออ
นี่ทรงหัวเราไม่
นี่ นี่
ดูเขาสลักเลย ดูเขาสลักมันขยายตัว ขอ
เขามึงเห็นว่ามึงคิดว่าเขาหอนไปบ่หอนกันมาเรียนนี่ เหล็กเครื่องนี้มันแข็งบ่ขยายตัวง่าย
รอไหมครับ ฟื้นเขาครับ ใส่เราไม้เรียบร้อย แล้วก็ประกอบ แล้วก็ใส่ ล่างกันครับ ล่างเก็บ แล้วก็ใส่คอโซ่ ครับผม ไอ้มื้อคืน ก็ใส่ หน่อน้ำเรียบร้อย บ่แม่นมื้อคืนมื้อเช้า เฮ็ดตั้งแต่ หลังจากที่ไปซื้ออะไรมากลับจากศูนย์ร้อยเอ็ด ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน ก็มาใส่ ตั้งแต่เที่ยงคืน จนว่าตี 3ตี 4ก็ กำลังแล้ว แล้วก็อัดเจลบีเกี่ยวเลยครับ เมื่อคืนแบตหมด ตอนถ่ายตอนใส่ครับแบตหมด ก็เลยว่าเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งตอนเช้าเรียบร้อยแล้วครับใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็เกี่ยวแห้งๆนี่ครับ หน่อน้ำใหม่ ใส่เรียบร้อย แล้วลงเกี่ยว กับปกติแล้วครับ กำลังได้ อันนี้ หยุด กำลังได้พัก ก็เลยมาถ่ายเบิ่งครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่ง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ ถ่ายเบิ่งเท่านี้ก่อนครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม